บอกแฟนว่า ตอนนั้นน่ะบ่มีผู้ใดในหัวใจเลยแฟนก็บ่มีผู้ใดบ่สามารถที่ช่วยเจ้าของได้
อืม อืม อืม
บ่ฮู้ว่าเจ้าของหลุดมาได้จังไดค่ะหลวงพ่อก็เลยว่าคิดว่าอยากมาปฏิบัติธรรม
อืม
มื้อนั้นแฟนก็บ่อยู่ลูกก็บ่อยู่ก็เลยขี่มอไซค์มาเลยค่ะ
อืม
ตัดสินใจมาว่า เป็น มาปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อ
อืม
คือมาอยู่หม่องนี้2 ปีที่แล้วค่ะ
อืม
ก็เลยมาเพิ่งพอมาฟังมื้อก่อนนั่นก็มีกำลังใจขึ้นหลายค่ะ
อืม
กราบขอบคุณหลวงพ่อหลายๆ
เออ นั่นแหละเว้าความในใจซะ
มีแต่มาไหว้มากราบแต่บ่มีโอกาสเข้ามาเว้าค่ะ
เออ อืม นั่นแหละเจอกับตัวเองแล้วจังเห็นตัว
ค่ะ
โอ้ยจังรู้จริงในเจ้าของเองแบบนี้ นี่แหละเอิ้นว่าธรรมมารักษากว่านี่แหละองค์ฌานมรรคสิทธิฌาน ที่พวกเฮาเคยมาเฮ็ดไว้มันเห็นฮอดเหตุการณ์มามันบ่ตายดอกแต่มันสิตายมันก็ตายไปแล้วแต่มันบ่ตายแสดงว่ามันสิได้ทำ เข้าใจว่าล่ะ <laughs> เออนั่นแหละ ฝึกเป็นละตัวเฮ็ดเป็นละตัวบาป
แต่กี้ก็ร้อนอยู่ค่ะเพราะว่าไปบ้านก็บ่เฮ็ดแต่ว่าก็ไหว้พระสวดมนต์ก็นั่งสมาธิแต่ยังบ่ได้เอา
อืม
ครูฝึกของหลวงพ่อเข้าไปเต็มรูปแบบแต่ว่าก็ปฏิบัติมาตลอด
อืม เออมันยัง
แต่ว่าพอมานี่ก็ เริ่มเข้ามาหลาย
เอาให้มันเต็มอัตราซะเด้อบาด <laughs> มันเห็นพอแห้งแล้ว แต่กี้ก็เฮ็ดไปจังซั่นจังซั่นแหละแต่ว่ามันเห็นผลนี่เห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันซั่นรอดมาได้จังได อันนึงรถปิกอัพอันรถพ่วงเจ้าของมอเตอร์ไซค์น้อยๆนึงเขาเหยียบตายแล้วปานแต่บ่มีแนวนี้ก็ยากว่าล่ะ
ค่ะ บ่ตอนมาขี่รถเก๋งค่ะ
อืมอืม
ขับรถเก๋งแฟนน่ะอยู่ข้างๆแต่ตอนเกิดเหตุน่ะ
อืม
บ่มีผู้ใดในหัวใจเลยค่ะ
อืม
คิดว่าคันมันเกิดนี่ก็คือบุญทั้งรถทั้งคนเพราะว่าทั้งรถพ่วงทั้งรถปิกอัพเจ้าของบ่มีหม้องไปเลยค่ะ
อืมอืม
ฮู้แต่ว่า
ตายแน่
รถพ่วงน่ะเขาเบนหัวออกให้น้อยเดียวที่เขาเบนให้แล้วที่หลุดออกมานบมือขึ้นหัวเลยค่ะหลวงพ่อ
เออ
หลุดมาได้จังไดโอ้
เออ
มันก็ใจหายนะคะหลวงพ่อ
อืมอืม
คิดว่าปฏิบัติอยู่บ้านบ่ได้แล้ว
อืม
ต้องไปอยู่วัด
อืมจังซั่นแหละมาเอามัน
ค่ะ
มั่นใจเข้มข้นเต็มที่ซะก่อน ทุ่มเทมาเบิดใจซะก่อนแต่กี้มันบ่ทันได้ทุ่มเบิด
ค่ะ
ครูเขาก็ฝึกเขาก็แนะให้เราตัว ผู้ใดเป็นผู้ฝึกให้กัน
แต่กี้
ลุงบ่
แม่จอยแม่จอย
จอย
แต่ครูแอน น้องแอนน้อง
โอ้บ่แม่นไปน้อยพุ่นดอก
ค่ะแม่น้อยแม่แอน
เออพุ่น
กับแม่จอยนี่ก็สอน
เออนี่ยายจอยเฮานี่
ค่ะ
จอยคำใดนี่ก็แม่น้อย
ค่ะ
ตอนนี้มั่นคงหรือยังเฮ็ดเป็นแบบตั้งมั่นได้หรือยังที่ว่าตั้งมั่นเด้อตั้งมั่นเด้อ
ก็เริ่มเห็นตอนมาอยู่นี่ค่ะแต่กี้ก็บ่ปานใดแต่ว่าก็ส่งเจ้าของได้อยู่ค่ะหลวงพ่อ ก็บ่แต่กี้พอมีศูนย์ก็สิศูนย์เด้อเดี๋ยวนี้ก็บ่ปะทะบ่หยังหลีกเอาค่ะ ลบเอา แนวใดพอสิคิดแน่ก็ลบเอาบ่ปากเอา
ไปฝึกนำเขาอีกไป ให้ครูลุงฝึกให้ไป
ค่ะ
ครูลุงให้ย้ำอยู่ในนี้เลยบัดนี้
ค่ะ
ครูลุงเราสิให้ย้ำตรงนี้อย่างเดียวนอกนั้นมันสิเป็นเอง คือยายอันไห้เมื่อกี้คือกัน นั่นนั่งไห้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงก็บ่เศร้าตัว บอกบ่ได้เลย
ค่ะ
ปีกายนี่เขาบ่บอกจะค่ำเลยแล้วก็เมื่อเอาซื่อๆนี่นะ
ค่ะ
ปีนี้เราเว้าได้ใครแน่ นั่นแหละ นั่นไปฝึกนำเขาไป
ค่ะสาธุค่ะหลวงพ่อ แม่เอา อ่ะ
ยายนี่ก็คิดฮอดก็มาเลยเห็นบ่ล่ะ
ว่ามันสิมาบ่ได้หลวงพ่อเห็นหลวงพ่อเห็นหมู่โอ้ยเป็นไปแล้วสิไปได้
คิดถึงหลวงพ่อมีกำลังโลดดอก
ก็
มันปึ้ง
ลูกก็เลย ลูกก็ สนับสนุนอยู่คันแม่ว่าไปได้ก็ไปก็เบิ่งเจ้าของก็ได้เป็นสนับสนุนก็ไปขอบไปจังซี่นะ ก็เลยว่าคือสิไปได้ก็เลยว่า นะ
ไปฝึกผู้ว่าท่านได้ตั้งมั่นได้
กับวันที่12ค่ะเข้าพรรษามื้อใหญ่แล้วจังสิออก
นั่นแหละไปเฮ็ดให้มันมั่นคงก่อน
ค่ะ